รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TK Teen Teens ที วี by Teen เวทีแห่งการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์สำหรับคนวัย Teen ค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์กับเรื่องราวสร้างสรรค์และกิจกรรมที่สนุกสนาน แต่รับรองได้ว่าไม่ไร้สาระอย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยค่ะ รวมไปถึงเป็นวันครอบครัวด้วย ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่จะให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยมารวมตัวกัน และก็เปิดรับสาระดีๆที่รายการของเรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปชมตัวอย่างรายการกันก่อนเลยค่ะ
ช่วง Teen Talent พูดคุยกับจรัสพงษ์ล่ำซำกับปฏิบัติการเฉลี่ยสุข หนังสือ free copy เล่มแรกที่คนธรรมดา และผู้พิการทางสายตาสามารถอ่านร่วมกันได้ ช่วง Teen Style ออกไอเดียสร้างสรรค์ผลงาน ดี ไอ วาย ในแบบของตัวเองกับกูรูด้าน ดี ไอ วาย ช่วง TK Teen พบภาพบรรยากาศงานร้อยกิจกรรมวันหนังสือเด็กแห่งชาติ ครั้งที่ สี่ ที่อุทยานการเรียนรู้ TK park
ปัจจุบันนี้นะคะมีนิตยสารแจกฟรีเกิดขึ้นมากมายนะคะ แต่นิตยสารดีๆที่แจกฟรีและมาจากไอเดียดีๆค่ะ ที่เขาสร้างสรรค์ขึ้นมา เพื่อให้คนธรรมดา และผู้พิการทางสายตาสามารถอ่านร่วมกันได้น้ำนุ่นมั่นใจว่ามีเพียงเล่มเดียวเท่านั้น นั่นก็คือนิตยสารยะแห่ที่เขาได้จัดทำอักษรเบรลลงในนิตยสารนะคะ ซึ่งจะทำให้ผู้พิการทางสายตา สามารถจินตนาการผ่านตัวหนังสือได้ และในช่วง Teen Talent ของเราในวันนี้นะคะ น้ำนุ่นจะพาไปพูดคุยกับหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งนิตยสารแจกฟรียะแห่นี่แหละค่ะ กับพี่แบงค์จรัสพงษ์ล่ำซำค่ะ
คนตาบอดส่วนใหญ่คือเขาไม่สามารถมองเห็นได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าเหมือนกับเราอ่านหนังสืออย่างเงี้ยครับมันสามารถทำให้เราได้จินตนาการนะซึ่งมันอาจจะอาจจะว่าสนุกกว่าความเป็นจริงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะน้ำนุ่นนั่งอยู่กับพี่แบงค์นะคะจรัสพงษ์ร่ำซำค่ะ เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งนิตยสารแจกฟรีนะคะ ยะแห่นั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แรกเริ่มเดิมทีเลยนะคะ แนวคิดที่เราอยากจะทำนิตยสารฟรีก๊อปปี้ยะแห่เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ก็เกิดจากความชอบส่วนตัวของผมกับหุ้นส่วนนะครับว่าโอเคเราก็เป็นพวกชอบอ่านหนังสือ
ค่ะ
free copy อยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะตั้งแต่อ่านมามันก็มีบางเล่มที่แบบเอ๊ะมันยังขาดนู่นขาดนี่นะอะไรเงี้ยเราก็เลยลงมาคุยกันว่าเอ๊ะงั้นก็ทำเองเลยไหมแบบชอบบ่นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็เออเออไหนๆก็ ชอบแล้วก็ทำเองเลยแล้วกันก็ลองดูสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ แสดงว่าจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยคือเราชอบอ่านอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยตรงนั้นมันขาดตรงนี้มันขาด
ฮะ
อ่ะไหนๆก็อยากจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ทำเองซะเลย
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ว่าที่สำคัญนะคะ นิตยสารแจกฟรีเล่มนี้เนี่ยก็คือมีอักษรเบล
ครับ
สำหรับผู้พิการทางสายตาด้วย
ครับ
ทำไมถึงคิดจะทำนิตยสารที่มีอักษรเบลอยู่ด้วยคะ
คือแบบบางบางคนเขาเขาไม่มีอะไรที่แบบรองรับความต้องการของเขาได้ครับแล้วเนื่องจากเราทำหนังสืออย่างนี้ใช่ไหมฮะเราคิดว่าโอเคเราทำอักษรเบลเลยแล้วกันให้ผู้อ่านทางสายตาอ่านเพราะว่าจากในปัจจุบันหรือว่าที่ผ่านมาที่เราเคยเห็นแบบหนังสืออักษรเบลมันก็จะเป็นพวกของแบบบทเรียนวิชาการอะไรที่มันแบบที่ผมมองว่าโอเคให้เด็กอ่านคือโอเคเด็กได้ความรู้ก็จริงนะแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
มันไม่ได้สร้างสีสันหรือว่าทำให้ชีวิตเขาเขาเขาสมบูรณ์ขึ้นนะเพราะว่าชีวิตนี้มันมีอะไรอีกตั้งเยอะนอกจากการเรียนนะครับแล้วก็เลยทำโอเคเดี๋ยวเราทำคอนเทนต์อักษรเบลให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งกิน
อืม อื ม
หรือว่าอะไรที่เขาสามารถสัมผัสได้อะไรเงี้ย
อย่างกระแสตอบรับสำหรับผู้ที่อ่านปกติกับผู้ที่อ่านเอ่อพิการทางสายตาเป็นยังไงบ้างสำหรับนิตยสารของเราที่เปิดมากี่ปีแล้วนะคะ
สองปีครับประมาณ
สองปีแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่แบงค์
ก็ดีนะครับอย่างคนอ่านปกติทั่วไปเขาเขาเขาก็ชอบนะเพราะว่าหนังสือเราคือคือมัน character ของเราคือไม่เครียดสนุกสนุกอะไรเงี้ยฮะเขาก็โอ๊ยเขาก็เออดีนะแบบว่าแบบว่าบางทีเขาทำงานมันก็เครียดเขาหยิบหนังสือเราอ่านอย่างนี้มันก็ทำให้แบบจิตใจเขาแบบผ่อนคลายอะไรเงี้ยครับเขาก็บางคนก็เมลมาโอเคขอขอบคุณอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเป็นในด้านของน้องๆผู้พิการทางสายตาเขาก็จะเห็นว่าขอบคุณแล้วก็โอเคคือเขาเขาก็มองว่าโอเคมันมันมันไม่เคยมีอะไรอย่างนี้ฮะมันเพราะส่วนใหญ่เป็นเรื่องวิชาการเนี้ยฮะหรือไม่เขาเขาก็แบบได้ยินคนเล่าคนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่นี้คือเราเราเราก็ให้ข้อมูลเขาด้วยว่าโอเคมันไปอยู่ที่ไหนเป็นยังไงอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ พี่แบงค์คะสำหรับเนื้อหาของยะแห่ส่วนไหนที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากที่สุดหรือว่าภูมิใจมากที่สุดในการทำนิตยสารเล่มนี้คะ
ก็จะเป็นโครงการในพระราชดำริครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับคือเราอยากจะมีส่วนร่วมเผยแพร่ครับเพราะว่าท่านก็ได้ ทรงทำอะไรมากมายนะครับเพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยดีขึ้นนะฮะเพราะว่าตอนแรกเนี้ยเราอาจจะได้เคยได้ยินว่าโอเคบางเรื่องนี้เอาโครงการในพระราชดำรินะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราไปค้นหาจริงๆนะโครงการนี้มีเยอะมากนะครับแต่ว่า
อืม
เขียนเอามาเขียนทุกวันนี้ก็อาจจะไม่หมดเลยฮะแล้วคือสิ่งที่ท่านทำนี่ท่านก็ทำไม่โดยโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะนอกนอกจากจะให้คนไทยหรือมีความคิดความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้คนไทยมีความสามัคคีหรือให้คนไทยได้รักกันอะไรเงี้ยเพื่อ พัฒนาประเทศชาติให้มันเจริญยั่งยืนนะครับ
ค่ะ แล้วก็อย่างที่พี่แบงค์บอกนะคะว่าจริงๆแล้วก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นของโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เยอะมากจริงๆ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ คนไทยที่ได้มาอ่านก็น่าจะภาคภูมิใจเหมือนกับพวกเราที่ได้อ่านเหมือนกัน
ฮะ
ค่ะ จากนี้ที่เราวางแผนเอาไว้หรือว่าตั้งเป้าหมายเอาไว้ เราอยากจะสร้างหรือว่าต่อยอดกับนิตยสารเล่มนี้ยังไงต่อบ้างคะ
เอาจริงๆเลยถ้าหลังจริงคืออยากจะพัฒนาให้มันเป็นมูลนิธิอะครับเพื่อแบบ
อืม
เพื่อเอ่อเด็กด้อยโอกาสหรือเด็กพิการนะคือเราเราไม่จำกัดแค่แบบเอ่อคนพิการทางสายตานะครับฮะช่วยเหลือสังคมแบบให้ทุกคนมาช่วยกันแล้วผมก็เชื่อว่าใจจริงทุกคนเนี่ยก็อยากอยากอยากจะช่วยอยากมีส่วนร่วมอยู่แล้วแต่ว่าบางทีเขาอาจจะ
ค่ะ
ขาดแบบคนนำหรือว่าขาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อย่างณตอนนี้เนี่ยที่เราทำนิตยสารยะแห่มีการทำกิจกรรมเอ่อเพื่อช่วยเหลือสังคมยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ใช่ไหมฮะคือเราก็จะจัดโครงการพาน้องตาบอดไปเที่ยวอะครับเอาไปต่างจังหวัดไปขึ้นเครื่องบินนะฮะก็เราจะจัดทุกปีอย่างล่าสุดนี้เราพาไปเชียงใหม่มาครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็พาไปสองวันหนึ่งคืนอะไรเงี้ยครับก็พาไปฮะแล้วเราก็จะมีจัดไป บริจาคพวกไม้เท้าหรือไม่ก็บางทีก็ไปทำบุญบ้านเด็กพิการอะไรเงี้ยครับทุกคนก็ชอบทำบุญอยู่แล้วมันก็นิสัยของคนไทยปกติครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าบางทีก็อย่างว่าคือแบบบางทีไม่รู้จะไปยังไงแต่ว่าพอรวมกลุ่มกันเยอะแล้วแบบมันก็มีแรงฮึกเหิมที่จะไปทำด้วยกันนะครับ
ค่ะ อันนี้คือกิจกรรมเริ่มต้น แต่ในอนาคตก็คืออยากจะตั้งเป็นมูลนิธิเลย นอกจากนิตยสารแจกฟรีนะคะสำหรับยาแห่แล้ว เห็นว่าพี่แบงก์ก็ยังมีไอเดียอื่นๆ ที่ทำอยู่ตอนนี้ด้วยใช่ไหมคะ เป็นอะไรเอ่ย
อ๋อฮะก็จะเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ครับโดยที่เราจะสนับสนุนดีไซเนอร์รุ่นใหม่ของไทยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าศักยภาพเขาก็ไม่ได้ด้อยกว่าดีไซเนอร์ต่างประเทศหรือว่าดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วนะฮะเพราะว่าคนรุ่นใหม่มันก็ยังมีความสดอยู่ทางไอเดียทางความคิดนะครับเราก็จะเป็นให้เป็นศูนย์กลางนะฮะหรือไม่เราก็อาจจะ
อืม
เป็นให้ให้ทุนเขาในการผลิตนะครับเพราะว่า สินค้าบางตัวหรือว่า product บางตัวอย่างเช่นโต๊ะตู้เก้าอี้อะไรเงี้ยบางตัวมันต้นต้นทุนในการผลิตค่อนข้างสูงฮะเราก็จะมาช่วย
อืม
support ตรงนี้ด้วยแล้วเราก็จะเป็นหน้าร้านเป็นที่ขายเขาด้วย
ค่ะ ท้ายนี้อยากให้พี่แบงค์ช่วยฝากอะไรถึงน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านหน่อยละกันค่ะ
ฮะก็เราในฐานะที่ได้ที่ได้เกิดมาแล้วพวกเราก็โชคดีมากนะพวกเรามีอวัยอวัยวะครบสามสิบสองเนี่ยฮะถ้าเราสามารถทำอะไรเพื่อตอบแทนหรือว่าช่วยเหลือสังคมได้แบบไม่ว่าจะในทางใดทางหนึ่งเนี้ยไม่ช่วยเหลือผู้อื่นคนรอบตัวเงี้ยแค่เขามีความสุขบางทีเราเราเราไม่ได้แบบช่วยเหลือเป็นทุนทรัพย์ก็ได้ฮะเราช่วยในเรื่องของกำลังกำลังใจให้คำปรึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับว่าแบบทุกคนจะได้แบบรักกัน <laughs> มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ใช่เลยนะคะ อย่างที่พี่แบงค์บอกว่าถ้าเกิดว่าเราช่วยอะไรได้เราก็ช่วยกัน ในฐานะที่เราเป็นคนไทยเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งเราก็เกิดมาพร้อมแล้วก็สมบูรณ์แบบมากกว่าหลายๆคนที่เขาอาจจะไม่มีโอกาสได้มาอ่านหรือว่ามีสายตาที่ดีเหมือนกับเรา
ครับ อืม อืม
นะคะ ฟังดูแล้วเหมือนจะเป็นเรื่องยาก แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปถ้าเกิดว่าเรามีความตั้งใจ
อืม อืม
อยากจะทำอะไรเพื่อสังคมขึ้นมาดีๆสักหนึ่งอย่าง วันนี้นะคะน้องนุ่นก็ต้องขอขอบคุณพี่แบงค์มากๆเลยที่มาพูดคุยกับเราในช่วง Teen Talent แล้วก็ได้เห็นอีกหนึ่งนิตยสารแจกฟรีดีๆแบบนี้ใครสนใจก็สามารถติดต่อขอรับได้
อืม
วันนี้ขอบคุณพี่แบงค์มากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ